สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการของ JDS Channel ครับพบกับผมแบงค์เองนะครับ กับเขาเรียกอะไรอ่ะ บน EP ที่เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวจะคิด EP ที่ 3 นะครับ ก็ต่อเนื่องจาก EP ที่ 2 ตัวนี้ครับ ก็มันมีประเพณีหนึ่งก็คือต้องมีการรำอะครับ แต่ที่ลาวเขาจะเรียก โอเคครับ ก็มาพูดถึงมีน้องๆ ก็มีน้องๆเขาก็ทักกันเข้ามาครับว่า พี่แบงค์ฟ้อนถึงไหนแล้ว ฟ้อนเป็นยังไงแล้ว ยังไม่ได้ฟ้อนเลยครับ ยังไม่ได้เรียนก็คร่าวๆครับ ก็ไม่ถึงแบบว่าเรียนก็จะมีคนมาบอกครับ ตอนนี้ก็กำลังไหนดูเดี๋ยวลองทำให้ดูหน่อยครับ เขาบอกว่าทำมือแล้วอย่างเงี้ย ขึ้นมาเป็นจังหวะ จังหวะอย่างนี้ จังหวะอย่างนี้ แล้วแม่งต้องมีจังหวะตรงขาด้วยนะ ก็คือตอนนี้ขาแม่งยังไม่ไป ขายังไม่ได้ครับ แต่มือนี่ค่อนข้างเขาบอกว่า ค่อนข้างโอเคแล้วครับ ตอนนี้ แต่ก็ให้มันเป็นธรรมชาติกับจังหวะเพลงนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็มาบ่นนิดนึงครับ เพราะว่ามันใกล้แต่งแล้วมันมีหลายอย่างที่ต้องทำอะครับ ไหนจะรูปแต่งพรีเวดดิ้งเอยอะไรอีกอะพวกเรื่องบัตรเชิญชื่ออะไร เยอะเยอะอะเยอะ จะได้ตอนนี้ได้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวตอนนี้รอสเต็ปเดี๋ยวผมขอรอสเต็ปขามาเดี๋ยวจะ ถ่ายลงให้ดูนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ